อันนี้ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ เขาบอกว่าเป็นคนที่ขาดความมั่นใจตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่า มีความหลง ถ้าถ้าหลงนะ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะหลงมากเลย เพราะว่าเลขเก้าคือเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เลขศูนย์คือมัตยูนะคะ บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับเราอ่ะอาจจะไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงนะ อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีได้นะคะ ถ้าคุณไม่ปฏิบัติธรรม แต่ถ้าคุณปฏิบัติธรรม เก้าศูนย์ไม่ทำร้ายคุณนะ มันก็จะเป็นทำให้เลขดีเลย เพราะเลขเก้าเป็นเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเราเป็นคนปฏิบัติธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่กับเราเนาะ แล้วเลขศูนย์มันจะอยู่ทำร้ายเลขเก้าไม่ได้เลยนะคะ ทำร้ายเลขเก้าไม่ได้เลย เพราะว่าถ้าเรามีศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนี่ย ถ้าเราปฏิบัติธรรมนะคะ สิ่งที่ เอ่อ ไม่ ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นกับเราจะกลับ กลับตาลปัตรเลย เหมือนที่ครูบอกว่าเนินเนปจูนเป็นเนินผูกติดกับจิตวิญญาณนะ ถ้าเรามีจิตวิญญาณที่ดีนะคะ เอ่อ เรามีเครื่องหมายดีๆ ก็จะดีมาก แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ไม่ผูกกับจิตวิญญาณดีอ่ะ มีแค่คนคิดลบอ่ะ แล้วมีเครื่องหมายดีๆ ก็จะทำให้ความเลวร้ายนั้นมากขึ้นเป็นทวีคูณเลยนะคะ อันนี้ก็บอกว่าก็ถ้าอยากให้ ศูนย์เก้าส่งผลดี อ่า คิดบวกนะคะ แล้วก็ปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็ เอ่อ เรียกว่าเราจูนจิตนะคะ ให้เจอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีๆนะคะ